ขวดนม Pigeon นะครับตัวนี้เป็นขวดขนาด 8 ออนซ์รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2023 นะครับตัวนี้เป็นลายพิเศษนะครับเป็นขวดนมสีชานะครับ ให้ดูลายก่อนนะครับ ตัวนี้คือลายของสินค้านะครับ ตัวขวดนะครับเป็นขวดรุ่นใหม่หมดนะครับ จุกนมก็รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับคือทรงขวดนม เป็นขวดสีชานะครับทนความร้อนสูงนะครับ180 องศานะครับอายุการใช้งานมากกว่า 1 ปีนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนขวดบ่อยๆนะครับตัวสเกลนะครับ8 ออนซ์240 มล.นะครับมีทั้งออนและก็มิลลิลิตรนะครับ ตัวแพ็กเกจสินค้านะครับ จุกนมนะครับเป็นจุกที่จุกแถมมาเป็นจุกไซส์ M นะครับ จุกซอฟท์ทัช ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ คอเกลียวมี2สีนะครับ มีสี เขียวกับสีฟ้านะครับ